ผมว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าการเสวนาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวที่เขาเรียกว่าจะได้ข้อมูลเท็จจริงมากขนาดไหนเพราะว่ามันเป็นการสื่อปากต่อปาก
ก็เป็นการเล่าให้
นะครับเป็นการเล่าให้ฟัง
คือตัวบุคคลให้พี่น้องประชาชนได้ฟังว่า ความคิดเห็นหรือความข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับแต่สิ่งที่จะทำให้บิดเบือนหรือว่าทำให้แบบบางทีอาจจะต้องมีสื่อบางสื่อที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมของหรือเปลี่ยนความคิดของคนได้
ครับ ใช่ครับเพราะว่าสื่อนี่มันสามารถจะเข้าถึงทุกเพศทุกวัย
ยิ่งปัจจุบันนี้มีสื่อทางโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆแล้วก็โอ้โห
เยอะด้วย เยอะเลยครับใช่ฮะเพราะนั้น
เพราะฉะนั้นข่าวจริงข่าวลวงข่าวหลอกเนี่ย เราต้องพิจารณาให้ดีต้องมีวิจารณญาณในการรับบริโภคสื่อนะครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นสำนักงาน วัฒนธรรมจังหวัดอ่างทองนะครับจึงได้มีการจัดประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จังหวัดอ่างทองครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 23 สิงหาคมนะครับพุทธศักราช 2555 เวลา 10 นาฬิกาครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองครับนางสาวเบญจวรรณ ภาระหารนะครับได้เป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จังหวัดอ่างทองนะครับณห้องประชุมแสวงหาชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดอ่างทองครับ
ครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดอ่างทองท่านอุทัยพัฒนพิชัยนะครับก็บอกว่าการสื่อสารเป็นกระบวนการของการถ่ายทอดหรือรับข้อมูลเกี่ยวกับความรู้ความต้องการหรือว่าความรู้สึกนึกคิดจากบุคคลหนึ่งไปยังอีกไปถึงอีกบุคคลหนึ่งนะครับโดยผ่านระบบของไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือเสียงภาพหรือท่าทางที่มีความหมายเช่นอย่างหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์อินเทอร์เน็ต ซึ่งการสื่อข่าวมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตประจำวันนะครับและก็ความสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมของมนุษย์ด้วยนะครับในส่วนตรงนี้คำว่าสื่อเป็นไงครับ
ผมว่าสื่อนี่มันมีอิทธิพลอย่างมากเลยนะครับซึ่งในครั้งนี้ทางคณะอนุกรรมการนะครับได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของตัวเด็กและเยาวชนเป็นสิ่งสำคัญหลักเพราะว่าเด็กและเยาวชนนะครับเดี๋ยวนี้เข้าใจเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับทำให้มีการเข้าถึงสื่อได้อย่างไร้ขอบเขตเลยนะครับจากหลายๆช่องทางด้วยกันอย่างที่พี่ติ๋วได้บอกเมื่อกี้นะครับทั้งหนังสือวิทยุโทรทัศน์และอินเทอร์เน็ตเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าหากว่าเด็กและเยาวชนนะครับได้เสพสื่อที่ไม่ถูกต้องหรือเสพสื่อที่แบบเป็นข้อผิดพลาดหรือว่าอะไรเข้าไปเนี่ยเด็กหลายคนก็จะมีทัศนคติหรือมีผลต่อพฤติกรรมของผู้รับสื่อด้วยตัวของเขาเองเลยครับ
ครับ ครับ
เพราะนั้น การจัดประชุมในครั้งนี้นะครับทางคณะกรรมการสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จังหวัดอ่างทองครับได้ตระหนักถึงความสำคัญและเล็งเห็นว่าถ้าหากให้โอกาสเด็กและเยาวชนจังหวัดอ่างทองนะครับได้มีการเรียนรู้และมีส่วนร่วมในการพัฒนาสื่อแล้วก็พวกเขาเหล่านั้นก็จะเป็นคนที่สามารถบอกนะครับว่าความน่าสนใจของสื่อนั้นจะเป็นอย่างไรและตรงต่อกลุ่มเป้าหมายหรือไม่ครับ
และส่วนหนึ่งก็คือเด็กและเยาวชนก็จะเลือกบริโภคสื่อได้ถูกต้องและสามารถเป็นผู้ที่ผลิตสื่อสร้างสรรค์สื่อดีๆสื่อที่ปลอดภัยด้วยความคิดของเด็กๆรุ่นใหม่เพื่อให้เป็นสื่อที่สะท้อนถึงกลุ่มเด็กและเยาวชนด้วยกันเองได้เข้าใจนะครับ
ครับผม
ก็วัตถุประสงค์ของการจัดโครงการนี้ก็อย่างที่บอกครับเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีความคิดสร้างสรรค์และก็มีส่วนร่วมในการผลิตสื่อปลอดภัยและก็ผลิตสื่อที่ พวกเขากันเองจะได้ ได้รู้ได้สื่อสารกันนะครับนอกจากนี้ก็ยังเป็นตัวอย่างของกิจกรรมในการนำร่องในการสนับสนุนสื่อที่ดีๆที่มีคุณภาพที่มีอยู่ในปัจจุบันด้วยแล้วก็มีการพัฒนาความรู้ในการตระหนักถึงความสำคัญของสื่อปลอดภัยและสื่อสร้างสรรค์ให้กับเด็กและเยาวชนอย่างที่บอกครับถ้าเป็นหนังสือพิมพ์ถ้าเราควบคุมได้หนังสือพิมพ์คือเราสามารถพอจะควบคุมได้ดูแลได้มีกฎหมายมีพรบมีสิ่งต่างๆแต่ตอนนี้ที่เป็นปัญหาสำคัญน้องปอนครับ อินเทอร์เน็ต
อืม
ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปปิดไปกั้นไปอะไรเด็กได้เลยแล้วก็สามารถเสพได้ตลอดเวลานะครับคือเด็กจะไปดูตรงไหนก็ได้เพราะสื่ออินเทอร์เน็ตเยอะมากถ้าอย่างหนังสือพิมพ์ต้องมีวางขาย
ใช่ครับ อืม
วิทยุจะต้องเปิด
อือฮึ
โทรทัศน์ต้องมีเวลามานั่งดูนั่งฟังนะครับก็ในส่วนหนึ่งก็คืออินเทอร์เน็ตนี่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เฉพาะที่บ้านหรือที่ห้องนอนที่โรงเรียนที่ห้องที่มันเป็นของอินเทอร์เน็ต
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้แค่มีมือถือ
เพราะปัจจุบันมีมือถือ
แค่มือถือต่อ
แอบอ่านตรงไหนแอบดูตรงไหน
3G ต่ออะไรเข้าไปก็เล่นเน็ตได้แล้วครับ
และในส่วนของสื่ออินเทอร์เน็ตนี่ก็จะเป็นสื่อที่ดาบสองคมนะครับมีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเด็กเยาวชนถ้าเกิดเราให้เขารู้ว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีเขามีจิตสำนึกในการที่จะเปิดหรือสื่ออินเทอร์เน็ตก็จะทำให้เขาคัดเลือกแต่สิ่งที่ดีๆเป็นความรู้ของเขาครับ
ครับผมก็ต้องฝากถึงน้องๆเยาวชนแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกๆคนด้วยนะครับให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ให้มากๆเลยครับเพื่ออนาคตของลูกหลานเขา
ครับ อ้าวก็ <laughs> คุยกันมา ถึง 8-9 เรื่องแล้วนะครับเป็นสิ่ง